บ้านคลองงูเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่มีคลองไหลผ่านกลางหมู่บ้านเหมือนชื่อ และเต็มไปด้วยคนบ้านๆ ใจดี ขยันทำมาหากิน ยกเว้นอยู่คนหนึ่ง เขาคือ นายทองเอก ทุกเช้าก่อนพระอาทิตย์จะพ้นขอบไม้ไผ่ นายทองเอกจะตื่นขึ้นจากฟูกสีชมพูดอกกุหลาบ กลิ่นน้ำมันผมลอยฟุ้งตั้งแต่ยังไม่ลืมตา เขาลุกขึ้นมา ค่อยๆลูบผมตัวเอง แล้วเดินไปที่กระจกวิเศษ ซึ่งจริงๆ ก็คือกระจกบานเก่าๆ ที่ติดอยู่บนตู้ไม้ข้างฝา แต่ในใจของทองเอก มันคือเวทีประกาศศักดาความหล่อ และเขาคือนายแบบประจำหมู่บ้าน ทุกเช้าเขาจะพูดกับตัวเองในกระจกว่า โอ้โห ทองเอก หล่ออะไรเบอร์นี้ ขนาดนอนยังหล่อ หน้าก็ใส ผิวก็เนียน ขนคิ้วก็แน่น สุดยอดจริงๆ เขาล้างหน้าอย่างเบามือ เหมือนกลัวผิวจะช้ำ จากนั้นก็หยิบขวดแป้งเด็ก กลิ่นสตรอเบอรี่โรยเบาๆบนหน้า แล้วตบด้วยปลายนิ้วแบบมืออาชีพ จากนั้นเขาหยิบหวีอันเล็กมาเซ็ตผมเสยไปด้านหลัง พร้อมใช้มืออีกข้างหนึ่ง พัดลมเบาๆ ลมโชยแบบนี้แหละ ผมจะได้พลิ้วแบบดารา เมื่อจัดเต็มเสร็จ เขาจะพูดกับกระจกอีกครั้งว่า ถ้าเวทีประกวดชายงามมีที่บ้านคลองงู ข้าต้องได้ตำแหน่งมิสเตอร์คลองงูแน่นอน และก่อนจะออกจากบ้าน ทองเอกจะเลือกเสื้อที่รีดไว้จนแข็งตั้ง แล้วส่องกระจกอีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้ส่องเพื่อเช็คความเรียบร้อย เขาส่องเพื่อชื่นชมตัวเอง หน้าตาดี ชาตินี้คงลำบากแค่เรื่อง เลือกเมียไม่ถูกว่าจะเอาใครดี เพราะสาวๆคงแย่งกัน กระจกที่ทองเอกใช้ ไม่ได้ใหญ่โตหรูหราอะไร แต่สิ่งที่มันสะท้อนออกมาคือ ภาพในใจเขาเอง มันไม่ใช่กระจกธรรมดา แต่มันคือ กระจกแห่งความหลงตัวเอง เพราะเวลาคนอื่นบอกเขาว่า หน้าก็ธรรมดา ทองเอกจะตอบว่าเอ็งตาไม่ถึง แม้จะมีเด็กๆเคยวาดรูปทองเอกในงานวันเด็ก แล้วเขียนว่า ลุงทองเอกตาโต ปากใหญ่ เขากลับชมว่า เด็กพวกนี้มันมองเห็นศิลปะเหนือชั้น ข้าตาโตเพราะมีเสน่ห์ ส่วนปากใหญ่ก็เพราะข้าพูดเก่ง ในสายตาทองเอก เวลาเขาเดินผ่านใคร แล้วมีคนหันมามอง เขาจะคิดว่า เฮ้ย สาวคนนั้นมองข้าแง่ๆเลย หรือไอ้จันคงอิจฉาในความหล่อของข้าแน่ๆ ทั้งที่ความจริงคือ คนหันมามองเพราะ ผมทองเอกตั้งแหลมเหมือนง่ามพญานาค เสื้อเชิ้ตสีชมพูสะท้อนแสงที่เขาใส่มันแสบตาเกินไป หรือพวกเขาเดินส่องกระจกมือถือกลางตลาด เสียงสะท้อนจากคนรอบข้าง ชาวบ้านแถวนั้นแอบตั้งฉายาให้เขาว่า หล่อหลอกตัว หรือบางคนเรียกขำๆว่า พ่อหล่อเกินเบอร์ แต่ทองเอกไม่รู้ หรืออาจจะรู้แต่ไม่สน เพราะกระจกในใจเขาไม่เคยสะท้อนสิ่งที่คนอื่นคิด มันสะท้อนแต่สิ่งที่เขาอยากเชื่อ กระจกวิเศษในนิทานเรื่องนี้ ไม่ใช่สิ่งของวิเศษแบบนิทานเจ้าหญิง แต่มันคือ ทัศนคติที่บิดเบือน ซึ่งทำให้ทองเอกมัวหลงในเงาของตัวเอง และเขายังไม่รู้เลยว่า เมื่อใดที่กระจกใบนั้นแตก คือวันที่เขาอาจจะเห็นตัวจริงของตัวเองเป็นครั้งแรกในชีวิต ในวันหนึ่ง บ้านคลองงูจัดงานประจำปี มีละครเวทีชื่อ พระรถเมรี ตอนแรกชาวบ้านจะให้นายคำล่าเล่นบทพระรถ เพราะคำล่าหล่อแบบคมเข้ม ขยันและพูดจาดี แต่ทันทีที่ทองเอกรู้เข้า เขาก็เดินหน้ามายังเวทีตอนซ้อม แล้วพูดว่า พวกเอ็งไม่เห็นเหรือว่าใครเหมาะจะเป็นพระรถ หน้าข้ามันพระเอกชัดๆ ด้วยความเกรงใจและเบื่อจะเถียง ชาวบ้านก็เลยยอมให้ทองเอกเล่นบทพระรถ เมรีที่แสดงคู่กันก็เป็นแม่ม่ายสาวที่ชื่อว่ามะลิ ผู้พูดจาคมคายและไม่ค่อยมีใครกล้าหือ ค่ำคืนนั้น เวทีอลังการ ผู้คนมาดูกันทั้งหมู่บ้าน ทองเอกออกมาในชุดพระรถ เดินยืดอกแอ่นพุง พูดประโยคแรกว่า อันตัวข้ามิใช่ชายธรรมดา แล้วก็ลืมบท เขานิ่ง แล้วพูดต่อว่า อันตัวข้า เอาใหม่เอาใหม่ แล้วก็หัวเราะขำตัวเอง คนดูหัวเราะบ้าง บางคนเริ่มหงุดหงิด มะลิเดินมาทำท่าจะช่วยพูด แต่ทองเอกชิงพูดแทรกขึ้นว่า เมรี เจ้าช่างงามนัก แต่ไม่เท่าข้า ทั้งเวทีเงียบกริบ หลังละครจบ เสียงปรบมือมีบ้าง แต่มาจากเพื่อนทองเอกไม่กี่คน คนอื่นแอบซุบซิบว่า ละครหรือนายแบบมาเดินโชว์ เล่นไปหลงตัวเองไปไม่อินเลยว่ะ วันหนึ่ง ชาวบ้านเรียกประชุมเพื่อหารือเรื่องสร้างฝายกั้นน้ำ ทุกคนมาพร้อมจอบเสียมและน้ำดื่ม ยกเว้นทองเอกที่ใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาว ขากางเกงรีดจีบ พกร่มกันแดดแบบเจ้าคุณ งานขุดดินไม่เหมาะกับข้า แต่ข้าจะถ่ายรูปเก็บไว้เป็นความทรงจำให้พวกเอ็ง เขาถ่ายเซลฟี่กับแบ็กกราวด์คนทำงาน แล้วโพสต์ลง Facebook อยู่กับธรรมชาติ ช่วยชาวบ้าน สง่างามดั่งผู้นำ วันรุ่งขึ้น โพสต์นั้นกลายเป็นมีมในกลุ่มบ้านคลองงู มีคนแอบใส่แคปชั่น หล่อไม่พอต้องสร้างภาพด้วย ไม่กี่เดือนต่อมา ฝนตกหนัก น้ำหลากมาแรง ฝายที่สร้างไว้ไม่ดี เพราะขาดแรงงานตอนแรก ๆ เกิดพังกลางดังคืน ชาวบ้านพากันตักน้ำออกจากบ้านตัวเองอย่างวุ่นวาย แม้แต่นายคำล่ายังลงมือช่วยคนเฒ่าคนแก่ ส่วนนายทองเอกกำลังนั่งไลฟ์สดในห้อง แต่งตัวหล่อพร้อมเปิดเพลงเศร้า บ้านน้ำท่วม แต่หัวใจยังหล่อได้อยู่ ทันใดนั้นน้ำทะลักเข้าบ้านเขา โทรศัพท์ลื่นตกพื้น เปียกหมด เสื้อผ้า กระจกบานใหญ่แตกเพราะน้ำซัด ทองเอกยืนจ้องเงาตัวเองในน้ำตื้นๆ ที่ขุ่นมัว พึมพำว่า เฮ้ย เงาข้าหายไปไหนวะ หลังน้ำลด ชาวบ้านกำลังช่วยกันซ่อมบ้าน ซ่อมฝายใหม่ ทองเอกนั่งซึมอยู่ข้างบ้าน นายคำล่าเดินมานั่งด้วย พลางพูดเบาๆ ว่า หล่อมันก็แค่เปลือก แต่ถ้าใจไม่หล่อ คนก็ถอย คืนนั้น ทองเอกนั่งมองดวงจันทร์ พลางทบทวนชีวิต ในกระจกที่แตก เขาเห็นภาพตัวเองซ้อนกับเศษฝายพัง เขาเริ่มลงมือเก็บเศษกระจกทีละชิ้น แล้วบอกตัวเองว่า ต่อให้หน้าพังไปหมด ข้าก็ยังสร้างตัวใหม่ได้ ถ้าใจมันเปลี่ยน หลายเดือนต่อมา นายทองเอกกลายเป็นอีกคน เขาลงแขกทำนา เข้าร่วมกิจกรรมชุมชน และช่วยซ่อมฝายรอบใหม่อย่างเต็มที่ เขายังหล่ออยู่ แต่ไม่มีใครสนใจเรื่องหน้าตาอีกต่อไป เพราะตอนนี้เขาหล่อในใจของทุกคน